สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายกา
มายาเอนเตอร์เทน
ร ต้อนรับวันจันทร์นะคะ สีชมพูเลยแม่
แต่วันนี้ใส่สีส้มค่ะ ไม่ผิดใช่ไหม
ค่ะ ไม่ผิดใช่ไหม เพลงเก่ามากเลยแม่เพลงของใครอ่ะ
<laughs> โอ้ เพลงของใครก็ไม่รู้นะ
ไม่ผิดใช่ไหม
เออไม่ผิดใช่ไหมค่ะ แต่ไม่ผิดแน่นอนถ้าสุขภาพดี
ถ้าได้จะอยู่เขา เรื่องของเรา
เออเออเจ็บไหม เจ็บคอเปล่า
เริ่มละเอาจริงคุณผู้ชมพูดพูดไปเล่นไปเราอาจจะพูดเหมือนขำๆแต่ว่า
เอ อ สุขภาพต้องด
ไม่ใช่แค่กรุงีเทพแล้วเท่านั้นนะคะ ที่ตอนนี้
อืม
พี เอ็ม สูงอ่ะ ต่างจังหวัดอ่ะ
ค่ะ
โอ้โห บางทีแบบโอ้โหตกใจเลยอ่ะ บางคนบอกว่าเดี๋ยวฉันจะไปอยู่ต่างจังหวัดรับอากาศดีๆ no นะจ๊ะ
ตอน ไปเออไม่ได้นะ
ดังนั้นค่ะ
อืม
ตัวช่วยดีๆ อยู่ที่นี่ค่ะ ดี บี ไน
ใช่ค่ะ
น์
สมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ บอกได้เลยรับประทานวันละสองเม็ดค่ะ ช่วยเสริมภูมิต้านทานนะคะ ให้สุขภาพของเราดีจากภายในสู่ภายนอกค่ะวันนี้มากับโปรโมชั่นพิเศษซื้อ
ค่ะ
หนึ่ง กระปุกแถมฟรี สอง กระปุกแถมคอลลาเจนอีก ห้า ซอง คุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มซื้อ สอง กระปุกแถมฟรี สี่ กระปุกแถมคอลลาเจนอีก สิบ ซอง กาแฟกระชายขาวอีก สิบ ซอง คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น แต่ถ้าเกิดโปรใหญ่ทานได้ทั้งครอบครัวค่ะ ซื้อ สี่ กระปุกแถมฟรี แปด กระปุกแถมคอลลาเจนอีก ยี่สิบ ซอง กาแฟกระชายขาวอีก ยี่สิบ ซอง คุณจ่ายเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
สนใจโทรมาได้เลยนะคะ เบอร์ขึ้นด้านล่างเรียบร้อยแล้ว หน้าจอ ศูนย์ สอง หกหก
ค่ะ
เก้า สี่ ห้า หก นะคะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะคะ สอบถามกันก่อนซื้อก็ได้ค่ะ
อืม ค่ะ
ข่าวแรกของเรานะคะ จะพาไปดูนางเอกสาว จากละครเรื่องล่าสุดเหมาะกับเรามาก
เออ อืม
ขวางทางปืน
อ๋อ
ละครเรตติ้งดีนะว่าไปนะคะ เป็นละครทางช่องเจ็ดค่ะ
ค่ะ
พบกับน้องเจด้านางเอกของเรื่องนั่นเองค่ะ
อืม
เจด้านะคะ ก็จะมาเล่าถึงบทบาทลิสาเป็นนางเอกคือในเรื่องนะนางเล่นเป็นตำรวจ
อืม
แต่ว่าชอบแอลพระเอก
ค่ะ อ๋อ
หลุยเฮสไงแม่
อ่ะอ่ะอ่ะ
นางก็บอกว่าโอ้ยก็งงเหมือนกันบทลิสาทำไมต้องแบบจีบผู้ชายตลอดจีบหนุ่มตลอดืค่ะ
อ
แต่ว่าความแตกต่างจากการที่แบบเล่นละครบูเรื่องอื่นมันเป็นยังไง
ม
แล้วก็เอฟฟงเอฟเฟกต์อลังกงอลังการมากเรื่องนี้น้องเจด้าปรับตัวไงบ้างเอาเป็นว่าไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะในเรื่องเจด้าก็รับบทเป็นริสานะคะริสาก็ตอนนี้เป็นนายกอบจของอำเภอขวางทางปืนเออของอำเภอทางปืนค่ะแล้วก็เป็นพี่สาวของนางเอกก็คือน้องการ์ตูนของเรานะคะ ตัวริสาเองก็จะมีความเจ้าระเบียบแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีความมุ่งมั่นรอบคอบ ช่างวางแผนค่ะอืมแล้วก็ แอบชอบพระเอกอืมใช่มีบางอย่างมีบางอย่างในใจเพราะเมื่อก่อนเรารู้สึกว่า ตัวเอกราชเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้เหมือนไม่ได้เรื่องค่ะทุกคนในหมู่บ้านจะเรียกเขาว่าไอ้ห่วยแต่พอเขากลับมาอีกทีเขาเก่งมากเขาหล่อมากเขาเราก็เลยชอบแล้วก็จะในเรื่องก็คือจะชวนเขาไปแบบเอกเธอไปดื่มเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ <laughs> ตลอดเวลาค่ะต่างต่างค่ะคือเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยที่เจด้ามีโอกาสได้เล่นเป็นข้าราชการแบบเต็มตัวคือจะต้องใส่ชุดข้าราชการสีกากีตลอดเวลา แล้วก็จะแบบทำงานในแบบว่าอำเภอตลอดค่ะ ก็จะต้องมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เกรงค่ะ เกรงเกรงคือทุกครั้งเวลาใส่ชุดกากีจะต้องแบบอยู่ดีก็จะนั่งหลังตรงโดยอัตโนมัติ จะแบบพูดช้าอะไรโดยอัตโนมัติค่ะ ก็แปลกตาดีเหมือนกันค่ะ ยังไม่ค่อยชิน ถึงตอนนี้ก็ยังไม่ชิน เห็นแบบว่าละครละคร on air ไปครึ่งหนึ่งแล้ว พอมาดูใหม่ก็ยังรู้สึก อืม เหมือนไม่ค่อยชินนะ <laughs> ก็ยังไม่ชินอยู่ค่ะ ก็ชอบค่ะ ก็คือเจว่าตัวละครริสาเนี่ยมีความซับซ้อน คือตอนนี้ทุกคนอาจจะยังไม่เห็น แต่ก็อยากให้เอ่อทุกคนดูต่อไปเรื่อยๆว่าจะมีความซับซ้อนในแง่ไหน บางคนก็เอ๊ะตัวริสานี้เป็นตัวละครดีหรือเปล่า หรือว่าเป็นตัวร้าย ก็เนี่ยค่ะ นี่นี่คือสิ่งที่เราตั้งใจทำมา ก็คือจะเป็นให้ทุกคนยังเดาไม่ออกว่าเป็นในแง่ไหน แค่รู้สึกว่าการกระทำบางอย่างของริสาแววตา หรือว่ารอยยิ้มบางรอยยิ้มเนี่ย มันดูไม่น่าไว้วางใจจังเลย แต่ก็อยากให้ดูค่ะว่าทำไปเพื่ออะไร ใช่จะร้ายหรือจะรัก คือแบบว่าบางทีก็ เอ้ยทำไมดูร้ายจังเลย ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ แต่อีกมุมนึงก็จะมีคนบอกว่า เฮ้ย คนเนี้ยเขาทำอย่างนี้ เพราะว่าเขารักพระเอก เพราะว่าเขารักน้องไงเขาถึงทำอย่างนี้ อืม ก็อยากให้ทุกคนดูว่าทำไปเพราะอะไรค่ะ <laughs> มีนะ มีมีบูบ้างค่ะ มีบูบ้าง แต่ว่าหลักๆเนี่ย เราจะใช้แบบเป็นแบบใช้สมองค่ะ ใช้แบบการดำเนินการบางอย่าง อ่า บูบ้างนะคะ มีคืออย่างเงี้ย พอถ่ายขวางทางปืนเสร็จใช่ไหมคะ ก็จะมีของพี่เวอร์ต่อเลยเรื่องแม่โขง อันคือบูหนักค่ะ
เออ
นะคะ ก็ติดตามชมได้ค่ะ ก็ใกล้ลาจอแล้วอืมเรตติ้งดีมากตอนนี้อืม
ถูกค่ะ อ๋อ อะมาอีกหนึ่งสาวนะคะ น้องสายรุ้งประภากรค่ะ ปลื้มใจได้ไปเป็นงานประกาศรางวัลที่สิงคโปร์
ค่ะ
อ่ะบอกได้เลยนะคะ เป็นอีกบทบาทหนึ่งนะคะ ที่ตอนนี้น้องเขาก็แบบว่ามีซีรีส์นะคะ The Outing ค่ะ เขาบอกว่านะคะเป็นเด็กวัยรุ่นใสๆนะคะ สดใสแสบๆซนๆ การเตรียมงานนะคะ น้องก็บอกว่าเนี่ยก็มีการไปเรียนเวิร์กช็อปการทำการบ้านนะคะ เพราะว่าบทเนี่ยค่อนข้างจะไกลกับตัวเขาก็บอกว่าก็พยายามนะคะ
ค่ะ
รวมถึงนะคะก็พยายามพัฒนาฝีมือต่างๆนะคะ เดี๋ยวน้องจะมาเล่าบรรยากาศนะคะ ว่าการเตรียมตัวเป็นยังไงรวมถึงนะคะ ความประทับใจเกี่ยวกับการไปงานประกาศรางวัลที่สิงคโปร์จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปฟังน้องกันเลยค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ สายรุ้งประภากรชัยรักษ์นะคะ รับบทเป็นซีน่าค่ะ เอ่อ character ของเราในเรื่องนี้ก็จะเป็นเด็กวัยรุ่นที่น่ารักสดใส ก็จะเป็นคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแสบๆซนๆหน่อย เป็นคนที่ซนมาก แล้วก็ energy เยอะมากค่ะ แตกต่างมาก <laughs> แตกต่างกันมากเลยค่ะ เยอะเยอะมากค่ะ เรื่องการทำการบ้านคือเราจะมีการเวิร์กช็อปกับนักแสดงคนอื่นๆอยู่แล้ว แล้วก็มีตัวเราที่แบบว่าต้องนั่ง research หาแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ reference นู่นนี่นั่น ความแบบเป็นซีน่าเราคือทำการบ้านหนักมากจริงๆเรื่องนี้ดูแบบด้วยความที่มันไกลตัวเขาเอ้ยไม่ใช่ไกลตัวสิ มันแตกต่างจากตัวเรามาก เราก็อยากที่จะแบบ present มันออกมาให้ดีที่สุดค่ะ คือถามว่ามันต่างมากไหมมันก็เรียกได้ว่า mindset ต่างกันมากกว่าค่ะ แต่ว่าแบบมันก็ยังมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่า เอ้ยเรา connect กับตัวละครอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยใช่ เรียกได้ว่าบทตัวบทมันก็แรง แต่ว่าไม่บอกว่าแรงขนาดไหน แต่ว่าแรงเลย คือเราก็แบบทำใจอยู่พักหนึ่งเพราะว่าแบบ เออมันใหม่ มันใหม่มากสำหรับเรา เราเพิ่งผ่านซีรีส์มาแค่เรื่องเดียวเอง แล้วพอมาเจอบทอย่างนี้มันแบบมันต่างจากเรื่องที่แล้วมากคือเรื่องที่แล้วมันก็จะหนักอีกแบบหนึ่ง อันนี้มันก็จะแบบ มันต้องทำความเข้าใจกับตัวละครหนักมากค่ะ กดดันค่ะ <laughs> กดดันมาก เพราะว่าคือเราก็อยากที่จะ present อย่างที่บอกเราอยาก present ตัวละครให้ดีที่สุด แล้วมันยิ่งแบบยิ่ง mindset มันยิ่งแบบโอ้โหถ้าถ้าได้ดูกันก็จะแบบคนอาจจะงงว่าแบบซีน่ามันเป็นอะไรของมันวะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคือเราต้องเข้าใจเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่งั้นเราจะถ่ายทอดความเป็นเขาออกมาไม่ได้ ใช่ก็ก็กดกดดันมากค่ะ อ๋องานที่สิงคโปร์ก็ดีค่ะสนุกมากคือเราอะไปครั้งแรกแล้วเราแบบเรารู้สึกว่าเราตัวเล็กมากแต่แบบนักแสดงต่างต่างประเทศเขาแบบเขาชวนเราคุยเขาดูแลเราดีมากใช่ทีมงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบทุกคน nice กันมากค่ะอุ๊ย <laughs> ตายละคือมันคือหนูถามว่ากดดันไหมก็กดดันอยู่นะเออเพราะว่าเราเราแบบเราไม่เคยเลยแล้วเราแบบไปในฐานะแบบ นักแสดงนำหญิง เอาจริงๆตอนแรกหนูไม่คิดว่าหนูจะได้ไปด้วย <laughs> หนูแบบหนูไม่ได้เปิดไลฟ์ดูด้วยซ้ำจนแบบเพื่อนเพื่อนโทรมาแบบเฮ้ยมึงได้นะอะไรอย่างเงี้ยแบบฮะได้เหรอ <laughs> แล้วก็แบบมันมีเวลาเตรียมตัวถามว่าเยอะไหมอย่างน้อยสำหรับหนูที่จะแบบไปในเวทีที่ใหญ่ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอไปมันก็ทุกอย่างออกมาดีค่ะใช่ทุกอย่างออกมาดีเพราะว่าทุกคนให้กำลังใจทีมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบนักแสดงที่เพิ่งเจอกันโปรดิวเซอร์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเข้ามาคุยกับเราแบบไม่ได้ไม่ได้คิดเราแบบเป็นเด็กตัวเล็กๆเขาก็แบบคิดเราเป็นนักแสดงคนนึงอะไรอย่างเงี้ยมันมันน่ารักมากแล้วก็เราประทับใจมากค่ะใช่คิดว่าวันนั้นจะไม่มีทางลืมวันนั้นแน่นอนอ๋ออีกอย่างมีแฟนคลับด้วยตอนแรกเราตกใจมากแบบคือเราไม่คิดว่าจะมีใครจำเราได้แต่แบบพอลงไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอออกจากเกรดอย่างเงี้ยค่ะก็มีใช่ก็มีแฟนคลับมารับที่สนามบินแล้วเราก็แบบอะอะไรวะ <laughs> อะไรเงี้ยแบบอะไรวะเขาจำผิดคนหรือเปล่าใช่เราก็คิดว่าอย่างนั้นแต่ว่าพอไปที่งานก็ยังมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆแล้วเขาแบบเราดีใจที่เขาจำชื่อเราได้อะถึงแม้แบบเราจะเล่นแค่เรื่องเดียวแล้วก็แบบพวกเขาก็ไปส่งเราด้วยส่งเรากลับไทยเราก็แบบประทับใจมากจริงๆค่ะ
อืมนะ
ค่ะเป็นเจ็ดใหม่ที่ความสามารถมากมากจริงๆแม่อืม
เออ จริงแล้วที่สำคัญคนสิงคโปร์นะคะให้การต้อนรับน้องอย่างดีมากๆเลยค่ะอ่า
ใช่เอามาดูกันต่อกับมายาออนทัวร์จะพาไปตัวไปทัวร์นะคะ
ออนทัวร์
งานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องใหม่ขุนพันสามต้องบอกว่าเป็นการเปิดภารกิจใหม่
อืม
แล้วก็ตัวนักแสดงใหม่ด้วย
ใช่
บทใหม่ๆมากมายเลยค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะก็มีซุปตาร์ทั้งนั้นเลยค่ะ มีอนันดานะคะ
ใช
แล้วก็มีมาริโอรับบทเสือมเหสวน
่ อ๋อ
คือจะบอกว่าในเรื่องอ่ะที่เราพูดชื่อมามีชีวิตจริงอยู่ในตำนานจริงๆนะแม่
มีค่ะมี
แล้วก็สมัยก่อนเวลาเขาปราบโจรเขาต้องมีคาถงคาถามากมาย
โอ้
มีมาริโออนันดาไปแล้วค่ะ มีโตโน่ด้วยรับบทเป็นเสือดำนะคะ จะมาพูดคุยเกี่ยวกับภาพยืนตร์เรื่องนี้นะคะ
อ ม
มันจะปังขนาดไหนคลังขนาดไหน อย่ารอช้าไปชมเลยค่ะ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ พี่ๆสื่อมวลชนนะครับ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่นี่ครับ เอส เอฟ World Cinema แห่งนี้บอกเลยว่าไม่ได้มาเจอกันธรรมดา เพราะที่นี่ครับเป็นจุดนัดพบเลยของสองเสือ เสือมเหสวนกับเสือดำ คุณมาริโอ มาเรอร์รับบทเสือมเหสวน คุณโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์รับบทเสือดำ และผู้กำกับภาพยนตร์ของเราครับ คุณก้องเกียรติโขมสิริ เชิญเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ มันก็หลากหลายความรู้สึกเนาะเพราะว่าอย่างที่รู้กันอยู่เนี่ยคือผมกับพี่โขมก็คุยกันไว้ว่าเราจะทำเป็นไตรภาค
ครับ อืม
แล้วก็ภาคนี้ก็จะเป็นภาค เรียกว่าอะไรส่งต่อ landing ภาคจบ
ครับ
มันก็ คือคือจริงๆขุนพันธ์มันก็เป็น ส่วนหนึ่งของชีวิตผมแบบ ก็ลองนึกเอาว่ามันอยู่กับผมมาสิบปีใช่ไหมนั่นคือหนึ่งในสี่ของชีวิตผมนะฮะ
ใช่ ถูกต้องครับ
มันก็แบบฝังอยู่ลึกอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของผมไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม
คือทุกครั้งที่ได้ใส่ชุดได้สวมบทบาทเนี่ยผมก็รู้สึกว่าแบบ มันเป็นทั้งเกียรติมันทั้งแบบ ตื่นเต้นมันทั้งแบบ fulfill fantasy หลายอย่างของผมอะไรเงี้ยและในเวลาเดียวกันเนี่ยที่ที่ผมบอกว่ามันเป็นหลายความรู้สึกเนี่ยเพราะว่ามัน
ครับ
มันภาคสุดท้ายอะเนาะ
อืม
มันก็วิววิวนิดหนึ่ง
ครับ
มันก็เลยแบบตอนตอนเราเริ่มถ่ายเนี่ยผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแบบ the last ride อะ
อืม
เราจะ off to the sunset เราต้องไปให้สวย
ครับ
เราต้องเต็มที่ฮะก็ก็รู้สึก มัน fulfill มากอะฮะ
อืม
ผมรู้สึกว่าทุกๆคนนะไม่ใช่แค่นักแสดง ตากล้อง ช่างไฟ ตั้งแต่ก้าวเข้าไปในกองกองนี้นะพี่ผมผมมีความรู้สึกว่า
อืม
โหนี่มันเต็มไปด้วยคนที่มัน ถ้าทำคนเดียวมันอาจจะเหมือนคนบ้านะพี่แต่พอดีมันเป็นการรวมกันของคนบ้าทุกๆคนเลยอะ
อืม ครับ
มันโอเควิธีการที่เราจะเป็นตัวละครหรือทำงานของเรามันคงจะไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับต่างคนต่างมีทางเป็นของตัวเองแต่ผมไม่เคยรู้สึกแม้แต่นิดเดียวว่าไม่มีใคร ไม่เต็มที่
อืม
ทุกคนมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเพราะว่ารักในสิ่งที่ เราเราเชื่อเรารักในหนังไทยเรารักในงานชิ้นนี้ก็คือขุนพันธ์สามครับ
เหมือนที่ทุกคนบอกคือทุกคนมาเต็มมามามันกันตรงเนี้ย แล้วมันมันมันเป็นพลังที่แบบ มันสนุกอะครับการทำงานเจอกับทีมงานที่แบบเต็มที่และสนุกอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้
ครับ อืม
energy เราจะร้อนแค่ไหนจะแบบโอ้โหดับไฟไหม้ยังไง
ครับ
พวกเราก็สู้ครับ ผมก็เลยว่ามันเป็นที่สุดของความมันครับ
ที่สุดแล้วนะครับ หูจะดับก็ไม่เป็นไรก็ต้องสู้แล้ววะ
ก็ไม่เป็นไร
ยังไงฝากด้วยนะครับกับภาพยนตร์ไตรภาคเรื่องนี้ เดินทางมาตลอดสิบปีครับ ขุนพันสามครับ
เร็วๆนี้นะคะได้ฉายได้ได้ชมกันแน่นอนนะคะนอกจากนี้ยังมีเป้อารักษ์ด้วยนะ
อืมค่ะ ใช
นักแสดง่มากมายน้องฟ้าสาริกาก็เล่นด้วย
อุ้ยเขาบอกว่านักแสดงมาเพิ่มอีกเยอะแล้วความเข้มข้นเนี่ยรับรองไม่แพ้จากภาคแรกๆที่ผ่านมาแน่นอน
อืม จริง ใช่ อันนี้เห็นบอกว่าเป็นภาคจบแล้วขุนพันธ์อ่ะเขาตั้งใจจะทำแค่สามภาคจบเลยก็ก็รอติดตามนะคะหนังไทยต้องไปเชียร์กันเยอะๆค่ะ
ภาคจบแล้วใช่ไหม สามภาค โอ้ ค่ะใครเป็นแฟนคลับนะคะไปเลยนะคะหรือว่าไม่อย่างนั้นก็ดูภาคหนึ่งภาคสองไปก่อนพอภาคสามนี่จะได้รู้เรื่องราว
อืม ใช่ ต้อง
อ่ะก่อนลากันไปนะคะเรื่องสุขภาพฝากเอาไว้ด้วยสำหรับ ดี บี ไนน์ ค่ะเป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพค่ะเน้นย้ำโปรโมชั่นกันอีกทีซื้อหนึ่งกระปุกแถมฟรีสองกระปุกแถมคอลลาเจนอีกห้าซองคุณจ่ายเพียงเก้าร้อยเก้าสิบบาทแต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มซื้อสองกระปุกแถมฟรีสี่กระปุกแถมคอลลาเจนอีกสิบซองกาแฟกระชายขาวสิบซองคุณจ่ายเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นแต่ถ้าเกิดโปรใหญ่ทานได้ทั้งครอบครัวค่ะซื้อสี่กระปุกแถมฟรีแปดกระปุกแถมคอลลาเจนอีกยี่สิบซองกาแฟกระชายขาวอีกยี่สิบซองคุณจ่ายเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
ภาษามือได้ไหมแม่
ภาษามือได้
สนใจโทรมานะคะศูนย์
เออ
สอง หก หก หก
เออ
เก้าสี่
สี่
ห้า หก ค่ะ
อ่า
สอบถามกันก่อนก็ได้
<laughs> สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้นะจ๊ะ
ใช่วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะพบกันในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีค่ะ